กราบเรียน ท่านโฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับขออนุญาตเรียน พี่ๆสื่อมวลชนนะครับผมนายวัชรพงษ์พุ่มชื่นนะครับ จากมูลนิธิศูนย์วิชาการสารเสพติดนะครับขออนุญาตเป็นตัวแทน ภาคีนะครับคนทำงานในเรื่องของชุมชนนะครับภาคีนักวิชาการตัวแทนภาคประชาชนภาคประชาสังคมและที่สำคัญก็คือตัวแทนจากน้องๆนักศึกษาเยาวชนนะครับในโอกาสนี้นะครับ เราได้รับโอกาสนะครับจากทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมายื่นเรื่องนะครับร่างพรบนะครับที่เรียกว่าเป็นร่างพรบกัญชาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์นะครับซึ่งที่มาที่ไปเนี่ยผมเข้าใจว่าในสังคมไทยเนี่ยเราอยู่ในช่วงสุญญากาศของตัวกฎหมายในการควบคุมกัญชาหลังจากที่กัญชาได้ปลดล็อกนะครับมา2 ปีกว่า ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่สังคมไทยนะครับเราจะเห็นอยู่2ฝั่งนะครับส่วนหนึ่งก็เห็นถึงประโยชน์จากกัญชาแบบสุดทางนะครับอีกส่วนหนึ่งหรือว่าหลายคนในพื้นที่ชุมชนเนี่ยครับก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องของกัญชาการใช้กัญชาในทางที่ผิดดังนั้นเนี่ยภาคีวิชาการนะครับคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องชุมชนคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องเด็กเยาวชนนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเราลงไปฟังเสียงของพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองในระดับชุมชนเราก็พบว่ามันมีช่องว่างอยู่นะครับเราจึงตั้งใจนะครับที่จะร่างตัวพรบนี้ขึ้นมานะครับขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นร่างพรบกัญชาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์นะครับ เจตนารมณ์สำคัญหรือว่าหลักการสำคัญของร่างตัวนี้มีอยู่5ประการนะครับประการที่1นะครับต้องปกป้องเยาวชนจากกัญชานะครับประการที่2คือสนับสนุนการใช้กัญชาในทางการแพทย์ขออนุญาตไม่สนับสนุนกัญชาเสรีนะครับประการที่3คือต้องลดผลกระทบจากการใช้กัญชาในทางที่ผิดประการที่4คือผู้ป่วยต้องได้เข้าถึงกัญชารักษาได้ง่ายและเข้าถึงและเท่าเทียมนะครับประการที่5ต้องคุ้มครองผู้บริโภคจากผลิตภัณฑ์กัญชาและกัญชงนะครับตัวร่างพรบตัวนี้เราหมุดหมายสำคัญก็คือเราจะเป็นร่างพรบที่อยู่ระหว่างกลางเราจะรักษาสมดุลนะครับและเราเข้าใจว่ากัญชาเนี่ยมีประโยชน์ทางการแพทย์จริงกัญชาเนี่ยสามารถที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรหลายคนได้รับโอกาสแต่ในขณะเดียวกันในความจริงอีกมุมหนึ่งกัญชาก็สร้างผลกระทบบางอย่างโดยเฉพาะต่อเด็กและเยาวชนนะครับเราจึงอยากจะขออนุญาตใช้โอกาสนี้ครับมายื่นตัวพรบตัวนี้เพื่อให้เป็นกฎหมายหรือว่าพรบที่อยู่ตรงกลางและก็ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงและลดการสร้างผลกระทบต่อสังคมนะครับในโอกาสนี้ก็เลยขออนุญาตมา พี่น้องแกนนำชุมชนนะครับเครือข่ายชุมชนในพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็น้องๆจากเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับขออนุญาตมาร่วมกันแถลงข่าววันนี้นะครับแล้วก็มายื่นร่างพรบกัญชาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์นะครับต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับผ่านท่านโฆษกประธานสภานะครับขอบคุณครับ
การที่ทำเรื่องนี้เคยมายื่นร่างไปแล้วหนหนึ่งเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วมา แต่ว่าเราก็นั่นไปเพราะในการที่ร่วมนักวิชาการครั้งนี้เนี่ยอย่างที่ท่านวัชรพงศ์พูดว่าเรา ต้องการดูความสมดุลนะคะคือกัญชาที่ใช้ประโยชน์เนี่ยให้ใช้ประโยชน์อย่างจริงจังและไม่ใช่แค่การควบคุมเข้มงวดอย่างเดียวแต่การจัดการที่ดีและโดยเฉพาะนโยบายที่จะส่งเสริมการศึกษาวิจัยต่างๆทางด้านการแพทย์ต่อกัญชาให้ประเทศไทยได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะเป็นประโยชน์ของสังคมร่วมกันทุกภาคส่วนค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนเคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางกลุ่มมูลนิธิศูนย์วิชาการสารเสพติดนะครับ ได้ยื่นร่างพระราชบัญญัตินะครับ ที่เกี่ยวกับกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ ซึ่งจากคำที่นะครับทางคุณวัชรพงศ์ก็ดีท่านอาจารย์ก็ดีนะครับได้พูดถึง ประโยชน์นะครับ จากการที่เราจะต้องมีกัญชาแต่เพื่อทางการแพทย์เพื่อที่จะรักษาและเยียวยานะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหานะครับ ก็เป็นอีกร่างหนึ่งนะครับ ผมในฐานะโฆษกของท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ได้มาปฏิบัติหน้าที่ท่านได้มอบหมายให้มารับ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ก็อยากให้นำกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อจะส่งนะครับไปยังพรรคการเมืองนะครับ เพื่อที่จะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับ เพื่อมาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ต่อไปนะครับ